สวัสดีคนดูหน้าเก่าแล้วก็คนดูหน้าใหม่ทุกท่านเลยนะครับ ตามหัวข้อคลิปเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำชุดลาโอเจก้านะครับ ก่อนจะเข้าเนื้อหาคลิปนะครับ ต้องบอกก่อนว่าชุดนี้คืออะไรนะครับ ใน Black Desert นะครับมีชุดประเภทหนึ่งที่ไม่สามารถหาซื้อได้นะครับ ชุดพวกนี้นะครับจำเป็นจะต้องฟาร์มหาของและนำไปแลกนะครับ ฟังดูเหมือนง่ายใช่ไหมแต่โอกาส drop มันค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะ ปัจจุบันมีอยู่ประมาณ สอง ชุดนะครับที่ต้องทำอย่างนี้นะครับ ก็จะมีชุดลาโอเจก้ากับชุดนูเบลิคันนะครับหรือว่าชุดเนเวอร์ที่ทุกคนรู้จักกันนะครับ ส่วนสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาทำชุดลาโอเจก้านะครับ อ่ะก่อนอื่นเลยนะครับเรามาดูกันที่ item ปอดก่อนเลยนะครับ item ปอดนะครับจะเป็นรูปร่างอย่างนี้นะครับ ปอดขวาของคาทูราชนะครับผมหรือจะอ่านเป็นปอดขวาของคาทูรัชก็ได้เหมือนกันนะครับผมเองก็ไม่รู้ว่ามันอ่านยังไงนะ ผมก็จะอ่านเป็นปอดขวาของคาทูรัชแล้วกันนะครับหรือไม่ก็บางทีก็อ่านเป็นคาทูราชนะครับ โซนที่จะ drop ปอดนะครับก็จะเป็นโซนของโอดิลิท่านะครับ ก็จะมีวัวนะครับจะ drop เป็นปอดขวากับใบไม้สีแดงนะครับ ส่วนอีกที่หนึ่งก็จะเป็นหุบเขาโอลุนนะครับหรือโกเลมก็จะ drop ปอดขวาเหมือนกันนะครับ อีกที่หนึ่งที่ drop ทั้งคู่ก็จะเป็นหลุมศพที่จมอยู่กับความคิดนะครับ ก็จะ drop ทั้งสองอันเลยจะมีทั้งปอดซ้ายปอดขวาแล้วก็มีทั้งใบไม้แดงแล้วก็ใบไม้ดำนะครับ แล้วก็จะมีโซนของป่าไม้หนามนะครับผม ก็คือจะเป็น drop ปอดซ้ายนะครับ แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งก็คือป่าแอชนะครับนี่ป่าแอชก็จะ drop เป็นปอดซ้ายนะครับผม ถามว่าปอดซ้ายปอดขวาเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับสำหรับปอดซ้ายเนี่ยมันมีเอาไว้ทำหมวกนะครับ ส่วนปอดขวาเนี่ยมีเอาไว้ทำเกราะ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาทำในส่วนของเกราะนะครับ เพราะว่าผมมีปอดขวาแค่อันเดียวนะครับ ส่วนปอดซ้ายเนี่ยเอาไว้ฟาร์มที่หลังนะครับ ซึ่งถ้าถามว่าการที่จะได้ปอดหนึ่งอันมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากไหม เอาจริงๆส่วนตัวผมคิดว่ามันยากมากนะครับ หมายถึงว่า rate drop อะมันก็ค่อนข้างโหด หมายถึงว่า ก็นานอยู่กว่าจะได้สักอันหนึ่งละกันเนาะสำหรับบางคนนะครับอาจจะกลัวว่าเฮ้ยพี่ถ้ามัน drop ยากขนาดนั้นนะผมจะมีโอกาส drop หรอ ไม่เป็นไรครับ มันยังมีสิ่งที่สามารถมาทดแทนกันได้นั่นก็คือใบไม้นะครับผมใบไม้เนี่ยมันจะมีทั้งใบไม้สีแดงและก็ใบไม้สีดำนะครับใบไม้สีแดงเนี่ยต้องเก็บให้ได้ร้อยอันนะครับแล้วก็เอามาแปรธาตุอย่างง่ายนะครับแล้วเราก็จะได้ปอดมานะครับเหมือนกับว่าเราเก็บใบเล็กเพื่อให้ได้ของใหญ่อันหนึ่งนะครับทั้งใบไม้สีดำและก็ใบไม้สีแดงนะครับ โอเค หลังจากนี้นะครับผมจะพาไปหา เอ็น พี ซี แล้วกันนะครับ แล้วก็จะให้ดูวิธีการทำนะครับว่ามันทำยังไงบ้างเนาะ เพราะว่าชุดนี้เป็นชุดแรกของผมนะครับ ผมมีความคิดที่อยากจะได้ชุดนี้มานานมาก แต่ว่าก็ไม่เคยได้สักที ซึ่งเพิ่งจะมาได้ช่วงนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ๆที่ช่วยฟาร์มมากเลยนะครับ ไป เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า โอเค หลังจากเราเตรียมตัวแล้วนะครับ ให้เรากดกระเป๋าขึ้นมา แล้วก็กดคลิกขวาไปที่ปอดเลยนะครับ คลิกขวาไปเลย มันจะมีสองอันนะครับ ดูตำแหน่ง เอ็น พี ซี กับตรวจสอบจำนวนนะครับ เราจะกดเลือกตำแหน่งของ เอ็น พี ซี เนาะหลังจากที่เรามาหา เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่าตั๊กแตนตัวฟ้าแล้วนะครับ ก็ให้กดคุยเนาะ หลังจากนั้นก็ให้กด quest ขึ้นมานะครับ มันจะมี quest หนึ่งที่ชื่อว่าปอดขวาของคาทูราชนะครับผม เราจำเป็นจะต้องมีปอดก่อนนะครับ quest มันถึงจะขึ้นเนาะ หลังจากที่เรารับ quest แล้วนะก็จะมีให้กดคุยเนาะ แล้วก็กดคุยไปนะครับ แล้วก็แสดงปอดของคาทูราชนะครับ นี่ quest ก็จะเสร็จเนาะ พอเราทำ quest เมื่อกี้เสร็จเราก็กด quest ต่อไปนะครับ มันก็จะมีชื่อ quest นะครับที่ชื่อว่าชุดเกราะลาโอเจอก้านะครับ หลังจากมาถึงตรงนี้นี่ครับ เราก็จะเดินเข้าไปหาเดลิโมนะครับ เดินเข้าไป กดคุยครับ ก็จะมีให้กดคุยนะครับ ซึ่งการสนทนาเนี่ยมันจะบอกว่าให้เราส่งมอบปอดขวาของคาทูราชนะครับผม กดไปเลยและเราก็ต้องกดมาที่ quest อีกนะครับ ก็คือหลังจากเราส่งปอดให้แล้ว เราก็ต้องกดคุย quest อีกทีหนึ่งนะครับ เทพแห่งความกระหายชุดเกราะนะครับ กดเลย นี่นะครับ ก็จะได้ quest มาเนาะ ชุดเกราะลาโอเจก้า เมื่อเรามาถึงที่โอดาเซียนะครับ เราก็เดินไปที่ข้างหลังราชวังเลยเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ราชวังเอ่อหมายถึงหลังบัลลังก์เดินเข้าไปนะครับ ทางหลังบัลลังก์เลย ก็จะมี เอ็ม ซี บอสเบคเมลเทนอยู่นะครับ กดคุยเลยได้เลยครับผมชุดเกราะลาโอเจอก้านะครับฟึบโอเค หลังจากที่เราได้ชุดมานะครับก็ให้เรากดไปที่กระเป๋า pearl เนาะกล่องชุดเกราะลาโอเจอก้านะครับก็กดคลิกขวาเลยเราก็จะได้ชุดเป็นของ Warrior นะครับ กดเปิดขึ้นมาเลยนะครับ เรียบร้อยฮะชึบนี่ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้ว นี่คือชุดเกราะลาโอเจอก้านะครับ อืม ค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวเชียวนะครับ อืม อืม ค่อนข้างเท่ทีเดียวเชียวนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเมื่อก่อนนะครับชุดลาโอเจอก้าเนี่ยไม่สามารถที่จะย้อมได้นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมีอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับนานแล้วแหละอัปเดตนานแล้วทำให้สามารถย้อมสีได้แล้วนะครับย้อมสีชุดเนาะก็ขึ้นอยู่กับว่าจะย้อมสีกันส่วนไหนนะครับเมื่อก่อนนี้นะครับชุดลาโอเจอก้าเนี่ยเราไม่สามารถจะโอนไปให้กับอาชีพอื่นได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเปิดให้หนึ่งตัวแล้วเราจะไม่จะต้องฟาร์มชุดใหม่เพื่อที่จะให้ตัวอื่นใส่นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมีแค่ชุดเดียวก็สามารถทำได้แล้วนะครับสามารถโอนไปให้ตัวอื่นได้เลยโดยการที่ไปรับ quest จากเอ่อ เอ็น พี ซี ตัวเดิมนะครับก็คือรับมานะครับนี่เป็น quest นี้ quest รายวันนะครับคือรูปแบบชุดเกราะลาโอเจอก้านะครับรับมารับมาเสร็จนะครับมันจะบอกว่าให้เราไปหาผลึกแห่งคาทิเนียในผมอ่าสองชิ้นนะครับแล้วก็เอามาให้เนาะอยู่ใกล้นี่เลยใกล้ๆเลยจริงใกล้มาก ใกล้มากใกล้มาก นี่นะครับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ กดไปที่ร้านค้าครับจะมีผลึกแห่งคาทิเนียนะครับผมราคา ห้าร้อย เอ็ม นะครับใช้สองอันใช่ไหมก็เท่ากับว่า หนึ่งพัน เอ็ม นะครับ หนึ่งพัน เอ็ม นี้ผมจะถือว่าเป็นค่าอันนี้ละกันค่าประมาณว่าค่าความรู้ให้เพื่อนๆนะครับว่าการจะเปลี่ยนหนึ่งทีเนี่ยมันใช้ตังค์ค่อนข้างเยอะนะครับก็กด เอ พี ซี นะครับแล้วก็กดอันนี้ไปส่งมอบนะครับที่จริงอ่ะเราต้องถอดชุดนี้มาก่อนด้วยนะครับเราต้องส่งมอบสองอย่างอย่าลืมนะครับเราต้องส่งมอบชุดเกราะเราจะก้ากับอัญมณีสองอันเมื่อกี้นะครับแล้วก็ส่งไป เราก็จะได้กล่องชุดเกราะเราจะกล้ากลับมานะครับง่ายๆเลย เป็น quest รายวันนะครับเนาะ โอเคเราได้ชุดมาแล้วนะครับเราก็จะเปิดให้น้องเลยปึ๊บ นี่ ไปที่หนึ่ง ได้แล้วนะครับโอเคเราก็จะใส่ชุดไปเลยนะครับนี่มันบอกว่าไปที่ผมมัดใส่ไปเลยนะครับ นี่ นะครับผมใส่ตัวละครผู้หญิงแล้วนะครับ ก็หลักการก็ประมาณนี้ครับเราก็จะย้ายตัวละครผู้หญิงสำเร็จแล้วนะครับเนาะ ตามนี้นะครับ ที่จริงอะเราสามารถปิดตรงนี้ได้นะเราสามารถปิดหน้าอกได้นะครับแต่ว่า มันต้องเสียเงินอีกนะครับซึ่งผมจะไม่ทำนะครับแต่ถ้าเกิดอยากให้ทำเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยครับน่าจะหมดแล้วแหละผมคิดว่าการทำชุดนี้นะครับน่าจะเป็นเป้าหมายให้กับใครบางคนได้นะครับหมายถึงว่าเพื่อนๆหลายๆคนละกันที่อยากจะตั้งเป้าหมายสักอย่างในเกมนะครับลองตั้งเป้าหมายแบบนี้ดูนะครับว่าเอ้ยเราอยากจะได้ชุดนี้ในเกมนะครับก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจทำให้คุณอยากเล่นเกมนี้ได้มากขึ้นนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดผมให้ข้อมูลผิดอะไรไปก็ขออภัยด้วยละกันนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมจนจบนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายจ้า